ว่าตรงไหนตรงไหนนะ ป้าก๋วยเตี๋ยวต้มยำกัน เพราะฟังจากคลิปแม่ลีน่าจังพี่อ้วนเป็นคนน่ารักให้มาติดตามเพจโถเหรอขอบคุณ ลีน่าจังอะเขาน่ารัก โถลีน่าจังน่ารักมาก ลีน่าจังอ่ะจริงๆนะใครที่ไปรู้จักเขาจริงๆเขาเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนดีนะ ตรงนั้นก็คือบทบาทที่การแสดงอย่างหนึ่ง เป็นวิธีการใช้ชีวิตแต่ว่าเรื่องใจเนี่ยนะลีน่าจังนี่เขาเป็นคนแบบใจเลยนะ เป็นคนใจเลยนะลีน่าจังอ่ะเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยล่ะ โอ้ย ชุติมา พี่อ้วนการใช้คืออะไรวะ ปลาปลาก๋วยเตี๋ยวต้มยำหิว ทำให้ดู ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบสูตรโบราณ เขาทำยังไงกันสูตรโบราณโอ้ยฝากขอบคุณลีน่าจังด้วย ฝากขอบคุณลีน่าจังด้วยนะใครพิมพ์ไปว่าพี่อ้วนรักลีน่าจังเหมือนกัน โหยอากาศหนาว อุ้ยหนาวจริงนะนี่ไม่ใช่หนาวเล่นออกโอ้โหอย่าเยือกไปหมดเลย หนาวอย่าเยือก ผมการันตีแม่สมัยก่อนเคยขึ้นศาลแม่ลีน่าช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ ไม่คิดเงินสักบาทแกดีมากเห็นไหม คนที่รู้จักจริงๆอาจจะรักนะลีน่าจัง อ้าว เพราะเป็นการแสดงใช่ไหม หวัดดีทุกคน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก่อน เส้นลวกเนี่ยกินแล้วไม่หมดแน่นอนเลยเนี่ย มะนาวสด น้ำมะนาวเปรี้ยวๆหมูสับผักชีฝรั่ง กระเทียม กระเทียมรากผักชีอันนี้ถั่วคั่วเนี่ย ถั่วคั่วแล้วก็ใส่ลูกชิ้นหมู ใส่พริกป่นใส่ตั้งฉ่าย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเวลาจะทำให้คนกินต้องมากินที่บ้านนะ ถ้าไม่กินที่บ้านอ่ะ มันมันเหมือนความอร่อยมันจะน้อยลง ต้องกินที่บ้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อ่ะเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่เอารากผักชีใส่กระเทียม ซอสปรุงรส แม่สุดปังซอสอร่อยอร่อยนัวไปหมดเลย พอ ซอสแม่สุดปัง ปังฉ่าย ปังฉ่ายต้องใส่ไปในนี้เลยนะไม่งั้นน้ำมันจะไม่นัว พริกไทยดำ นี่พริกไทยเนี่ยใส่ไปอย่างนี้เลย น้ำตาลทราย น้ำตาลแดงนะ น้ำไม่น้ำตาลแดงจะไม่อร่อย น้ำจะไม่ยากหรอก แล้วก็พี่อ้วนก็จะเอาหมูสับ ใส่เข้าไปเลย บางคนก็จะกินหมูสับป่นๆแต่ไม่ชอบชอบเป็นอย่างนี้ ใส่ลูกชิ้น แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดพล่านเลยน้ำตรงนี้ปล่อยให้มันเดือดเอง เนี่ยแค่นี้น้ำเนี่ยมันจะหวานหมูหน่อยหวานลูกชิ้นหน่อยแล้วก็น้ำน้ำตาลแดง แล้วก็ใส่ซอสเข้าไป แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอร่อยเลย เดี๋ยวมาดูตรงเนี้ยต้มยำทำยังไงทำนะทำกินกันที่บ้าน ถั่วเนี่ยก็คั่วเอาคั่วใหม่ๆถั่วคั่วเนี่ยคั่วใหม่ๆแบบนี้เลยทุบคั่วใหม่ๆตำ แล้วก็ทำไม่ยากเลยทำให้ดู บีบมะนาวสด สวัสดีทุกคนกดแชร์เดี๋ยวเอาไว้ดูเลยนะเมื่อกี้นะมือไปเผลอลบไป มือไปเผลอแล้วก็ลบคลิปเมื่อกี้ไปแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า คลิปก๋วยเตี๋ยวต้มยำมัน เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไว้ไม่ลบ เนี่ย เราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวแบบน้ำหมูจุกๆอย่างเงี้ยแต่ต้องปล่อยให้มันเดือดพล่านๆเลยนะ ให้มันเดือดพล่านๆซ่านๆเลยโอ้ยหนาว ลมหนาวมาคราใด กดแชร์นะคะแม่เปียก แม่เปียกแม่นา สวัสดีทุกคนนะคะกดติดตามไปด้วยทำข้าวให้ดูบ่อยๆแล้วพอมันเดือดพล่านเสร็จปุ๊บลูกชิ้นลูกพองๆหมูสุกๆเดี๋ยวมาทำต้มยำตรงนี้ ทำให้ดูว่ามันจะอร่อยมาก นี่ ทุกโอ้ยน้ำยังหอมมากเลย เนี่ยปล่อยมันอย่างเงี้ย ให้มันพองเดือดพอง สุกพล่านไปหมดเลยแล้วก็พอไปทำลูกชิ้นก็จะพองเด้ง ปล่อยมันอย่างนี้เลยเดี๋ยวเวลานั้นปาดฟองออกทีเดียว เห็นไหม หิวลูกชิ้นที่ในอิซาซิมาเนี่ย
เออ เห็นโมจิมันวิ่ง
นะ
เห็นโมจิมันวิ่งเล่น อยากจะออกไปไล่มันไง
อ๋อ เนี่ยอ่ะตรงนี้อย่างนี้นะปล่อยมันเดือดอย่างนี้นะอ่ะมาดูตรงนี้ สวัสดีทุกคนนะสวัสดีมดด้วย เครื่องตรงนี้เนี่ยมันจะอร่อยมันจะอร่อยตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะดูนะ จะเอาถั่วคั่วที่เราคั่วไว้อะ ใส่พริกป่น พริกป่นอย่างนี้ ถ้าไม่อย่างนี้ไม่อร่อย น้ำตาลทราย ตรงนั้นปล่อยมันไว้ให้มันเดือด ให้มันเดือดให้มันสุกให้ลูกชิ้นลูกใหญ่ น้ำปลา ใช้น้ำปลานะคะ เออ น้ำปลามันจะหอม น้ำมะนาว อืม น้ำมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทราย อ่ะผักชีนิดนึง แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ยกหม้อมาส่งเข้าไป นี่ เนี่ย เขย่าน้ำ ดูดิ ให้มันแบบ ให้น้ำมันแบบข้นๆแบบนี้เลย แล้วเสร็จแล้วก็เอามาราดลงไปในเส้นก๋วยเตี๋ยว เดือดพล่านๆแบบนี้ราดไปอย่างนี้เลย โอ้โห ไม่ต้องกินข้าวเย็นเลยวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อืม ร้อนซ่า แล้วเวลากินมันจะอร่อยมาก เวลาโอ้โหเวลากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยบางที เวลาน้ำใกล้ๆหมดนะเคี้ยวเจอถั่วเจออะไรนะมึงโอ้ยอร่อย ผักชีฝรั่งอร่อยนี่ไงมันก็กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบนี้ เบื่อกับข้าวไม่จะกินอะไรเบื่อเบื่อ กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานก็กินก๋วยเตี๋ยวเบื่อกับข้าวดูดิ น่ากินไหมอัมพรสมศรี โมด นะคะน้องเวฟนะคะสวัสดีทุกคนนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ มื้อเช้า ลูกชิ้นกับหมูก็จุกๆไป กินแบบนี้พอ มื้อเย็นว่ากันอีกทีว่าจะกินอะไร ใครอยากกินนะต้องจริงๆไอ้จริงจริงๆทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยนะ ทำสัก ทำกินกันสักสามคนนะแต่ว่ามันต้องมากินที่บ้าน ถ้าไม่กินที่บ้านอ่ะมันก็จะ พอก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างอ่ะพอไม่ได้กินที่บ้านอ่ะ เวลามัน ออกไปใส่ถุงไปแล้วไปไปไปถึงบ้านแล้วมันไม่อร่อย โอ้โห ที่สุดเลย อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วอะ บะหมี่ต้มยำ สุรีรัตน์หวัดดีนะคะเนี่ย อืม เกี๊ยมมีลวกอย่างเงี้ยดีเกี๊ยม
หนูก็ล้างค่ะมาล้างล้างล้าง
มัน เออมันไม่
น้ำเย็น
มีกุ้งแห้งอีกสักสิบตัวนะ กุ้งเราหมดยังวะ
หมดแล้วค่ะ
เต๋อซื้อมาเผื่อทำน้ำพริกกะปิ กุ้งแห้งหลังไข่อะโลละสองพันห้า กุ้งแห้งอร่อยอร่อยตัวใหญ่ๆอ่ะ เวลาซื้อมาทำน้ำพริกกะปิหรือทำอะไรให้คนเนี่ย โลนึงอะสองพันห้า อร่อยมาก ถ้าไปทำกินตามร้านนะมันไม่สะใจอย่างนี้ อร่อยหอม อืม อร่อยวะ
มียุงไหมน่ะพี่อ้วนเปิดไหม
ฮะ
อากาศมันเย็นไง
ไม่ต้องเปิด
ต้องเปิดหรอกเนาะ
ทวงเงินกูอีกไหมเนี่ยธนาคารกสิกร ลืมจ่ายบัตรเครดิต เออเดี๋ยวต้องจ่ายเลยลืม น่าจะลืมจ่ายบัตรเครดิตวันที่ยี่สิบ ยี่สิบกว่า ดูก่อนคืออะไร อ๋อบัญชีอะไรวะ บัตรเครดิต ค้างอยู่สองหมื่นเก้า ค้างบัตรเครดิตอยู่สองหมื่นเก้า อืมต้มยำอร่อยมาก หอมมะนาว ไม่เอาไม่เอาน้ำพริกหนุ่มไม่เอาเลย ของกินไม่เอาเลยไม่ต้องซื้ออะไรเลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำใครเป็นบ้างเวลากินปุ๊บเนี่ย เวลากินปุ๊บเนี่ยเวลามันใกล้หมดยิ่งอร่อย ก็ใกล้หมดอย่างเงี้ยอุ้ยอร่อย หนุ่มหล่อๆเชียงใหม่ผมไม่สนเลย หมอยงมาหาตลอด ถูกต้องนะโตชลบุรีเท่านั้น อร่อยมาก ใบไม้ที่ปลิดปลิวรีรันเออดูได้เลยช่องยี่สิบห้า กินอะไรก็น่าอร่อย มันอร่อย ลูกชิ้นน่ะกินได้หมดแต่เกลี้ยง
ไว้แล้ว กินอยู่ทำก๋วยเตี๋ยวกินตอน เย็น
หลายวัน สันสมอนมือหายหรือยัง มือแผลใหญ่อย่างนี้เลยนะแต่ทากันแดดไว้ เพราะว่าถ้าไม่กันแดดมันเจอร้อนเจอแดดพวกนี้เดี๋ยวมันจะเป็นแผลเป็นดำยังไม่หายมาเช้านี้โชว์เป็นยังแดงอยู่ อร่อยมาก ดูแล้วคิดถึงแตงโม โมก็ปลายปีนึงแล้วอ่ะ คิดถึงแตงโมก็ดูใบไม้ที่ปลิดปลิวรีรันช่องยี่สิบห้า หวัดดีลูกแก้ว ว่านหางจระเข้ ไม่ได้ทำเลยอะ
หน้าบ้านเราก็มีอะทุกคน
โตยัง
โตแล้วตัดได้แล้ว
นี่มันไอ้นี่แล้วไงมันมันแห้งแล้วไง หางจระเข้ถ้ามันต้องทาตอนสดๆครับป่ะ น่าจะมีแผลเป็นเดี๋ยวดูก่อนว่า ทำยังไงให้ไม่มีแผลเป็น ให้แผลเป็นน้อยที่สุด แล้วถ้ามีก็ปล่อยมันถือว่าเอามาเตือนใจ เป็นแผลเป็นแผลที่เตือนใจว่าอายุเยอะแล้ว ทำอะไรที่มีความสุขก็ทำ แล้วมันล้มอยู่ที่ทะเลทราย สิ่งที่เราชอบ มันไม่ได้ล้มในผับบาร์เกย์ ไม่ได้ล้มในสถานที่อโคจร เราก็ ช่างมันแล้วก็ไม่คือถ้ามันจะเป็นเห็นไหมเนี่ยพอแปะตรงเนี้ย แผลเป็นใหญ่เห็นไหม จะใหญ่แดงเนี้ยลึกๆ โธ่ไม่ได้จ่ายค่าบัตรเครดิตก็นึกจะจ่ายจะจ่ายแล้วก็ลืม
โอ้เป็นบัตรเครดิต
ไหนว่าบัตรประเภทบัตร บัตรเครดิตไม่เคยโทรไม่เคยทวงเลยนะเนี่ย เพิ่งทวงครั้งเนี้ย ยอดคงเหลือณสิ้นเดือน สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบสาม บาทธรรมดาเวลาโอนจะโอนเกิน อันนี้โอนเกินไปหมื่นหนึ่งก็ตัดยอด ใช้ฮีรูดอย ก็ก็ใช้ตัวตัวตัวอยู่ตัวหนึ่งแล้วมันเข้มข้นดีอ่ะเดี๋ยวพอหมดแล้วค่อยเปลี่ยน หมดแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นแผลเป็นยังไง อันนี้เป็นแผลลึกเลยนะเนื้อมันหายไปเลยอ่ะ พี่อ้วนจะไปเวียดนามวันที่สิบแปดค่ะ วันที่วันที่สี่จะอยู่ทำบุญที่พัทยาชนอ่า จะอยู่ทำบุญกับพี่ชายพี่แตนพี่ชายพี่แตนเนี่ยก็เรียกเด็กมารับทุนการศึกษาสามโรงเรียน ที่โรงเรียนบ้านนอกนะคะชื่อโรงเรียนหรือชื่อโรงเรียนนี้เลย โรงเรียนบ้านนอกอยู่ที่สัตหีบ วันที่สี่ ไปทำบุญวันที่สี่กลับวันที่ห้าวันที่สิบแปดไปเวียดนาม นะคะแล้วก็วางแผนไว้นะวางแผนไว้ว่าเดือนมีนาเนี่ยตั้งใจว่าจะไปเที่ยว อีกห้าวัน เดือนมีนานะคะยังไม่รู้ว่าวันไหนยังไม่รู้แต่มีนาจะไปแล้วก็ แล้วก็เดือนเมษาปลายเดือนถ้ามีเวลาจะไปอียิปต์ด้วย ปีนี้จะเที่ยวห้าหกรอบเลย เพราะว่า มันแก่ตัวแล้วไง ไปเที่ยวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เลยว่าโอ้โหไปเจออุบัติเหตุแล้วล้มยาก ล้มไม่ได้หกล้มขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงชีวิตได้ หมายถึงการพิการได้ มันก็ทำให้เราเวลาจะไปดูอะไรแบบเนี้ยวัวกับวัวแข่งวัวแข่งควายแข่งอูฐหรือเราต้องรู้เลยว่าเราต้องยืนอยู่ในจุดปลอดภัย อายุเยอะแล้ว แล้วล้มลงไปเนี่ยกระดูกไม่มีแตกนะ โชคดีที่กระดูกเราแข็งแรงรู้ป่ะ ถ้ากระดูกพรุนเป็นคนแก่ทั่วไปนะหกสิบล้มเนื้อหายขนาดนี้แขนต้องหัก มันฟาดกึดแรงมากก็ตกมาสองเมตรขาแต่ขาเราถลอกหายกระบดแล้วนะ เป็นเป็นตะลอยดำๆ ที่ขา เป็นตะลอยดำที่ขาที่แขนก็ตรงนี้จะเป็นรอยลึกนิดหนึ่ง แต่ก็ปล่อยมัน ไม่อยากไปคิดอะไรเยอะได้แค่ไหนแค่นั้นชีวิตอะ ไปคิดว่าโอ๊ยแผลปงแผลเป็นบางทีมันปวดหัวก็ไม่คิดเลยปล่อยมันรักษาไปตามเรื่อง สุภมาศ ฉันก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์มาเป็นเดือนๆแล้วนั้นนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองยุ่ง Good morning จุ๊บแจง สนใจครีมแก้ฝ้าเข้าไปใน ไลน์ แอดเลย แอด เอ ยู เอ็น แปด เลย ไอ ดี ไลน์ เป็น แอดไซน์ แล้วก็ เอ ยู เอ็น แปด เลย ตอนนี้ฉันก็ใช้สองตัวนะกระปุกทองกับปลาดาว ใช้แล้วหน้าแบบค่อนข้างดีเลยแหละลองดูเถอะ ติดใจขายดีมากของไม่พอขายนะ เดี๋ยวฉันจะแชร์ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะไปดูทำสูตรนี้อร่อยมากมะนาวสดๆ เดี๋ยวขึ้นไปจ่ายนี่ให้ก่อน เดี๋ยวลืมมันต้องใช้โทรศัพท์จ่าย เอาบัตรเครดิตมาใช้โทรศัพท์จ่าย ว่าบัตรเครดิตเลขที่เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวโทรไปถามเขาก่อน นะ bye bye นะคะ love you ทุกคนค่ะ